ไหน เปิดดูของดิเรียบร้อยดีป่ะ เรียบร้อยดี ยังไงพวกเราวันนี้ เราจะพลาดไม่ได้นะเว้ย ไม่อย่างนั้นนายเราเอาตายแน่ เข้าใจป่ะ ไอ้โต เอ็งมั่นใจใช่ไหม ว่าจุดที่เราส่งยาวันนี้ไม่มีใครตามมาแน่นอน
โอ้ยที่นี่ปลอดภัยพี่รับรองไม่มีใครมาเจอแน่นอน
ดี ไอ้โหน่งไอ้บิ๊ก เดี๋ยวแกสองคนเนี่ยไปดูต้นทางไว้นะเว้ย แล้วอย่าให้พลาดเข้าใจป่ะ
ครับไปบิ๊ก
มาเรียบร้อยเรา
อ๋อ ที่แท้พวกนี้ก็มาส่งของที่นี่นี่เอง พวกมารสังคม ไม่สร้างประโยชน์ แล้วยังทำลายชาติ
เฮ้ยนง ปวดเยี่ยวว่ะ ข้าไปเยี่ยวก่อนนะเว้ย
เออ ไปไวๆด้วย
เออ นี่เว้ย ไม่ไหวเว้ย โอ้ยชั่วเว้ย เฮ้ยไอ้นง มาทำไมวะแล้วใครยืนเฝ้าตรงนู้นมาเฮ้ย เออเสร็จแล้วเว้ย อะไรของเอ็งนักหนาวะเฮ้ย เอ็งเป็นใครวะ
แกไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร แต่สิ่งที่พวกแกทำเนี่ย มันผิดกฎหมาย ไม่สร้างประโยชน์ ยังทำลายชาติ ฉันรู้นะว่าแกเนี่ย มาส่งของให้เสี่ยชัย เลิกเถอะ
เฮ้ย
เอ้ย
พี่ ผมว่าผมได้ยินเสียงปืนว่ะ
เดี๋ยวพวกแกสองคนน่ะ อยู่รอฉันเฝ้าของที่นี่ เดี๋ยวฉันออกไปดูเอง
โอเคพี่
ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊ก มึง
มันหายไปไหนวะ อย่า อย่าฆ่ากู
มึง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โหน่ง ไอ้บิ๊ก มึง เฮ้ย หยุดเว้ย หยุดเว้ย เฮ้ยอะไรวะ
มึง
พวกมารสังคม ไม่สร้างประโยชน์ ยังทำลายชาติ